ดีครับสมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้เราจะมาเปลี่ยนหน้าจอ Nova huawei Nova 5T นะครับมาทุกขั้นตอนจัดกันทุกระบบ ตัวนี้จะต้องแกะฝาหลังก่อนเนาะ ในการแกะฝาหลังก็จะประมาณนี้นะครับสอดไพ่ลงไประวังแตกนะครับระวังแตก นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าดีใช้ความร้อนก็จะดีสุดเนาะ แต่นี้ ผมจะแกะให้ดูแบบ เรียวๆกันไปเลย นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกใหม่สมาชิกเก่า นะครับ ถ้ามันไม่ออกเราก็ต้องใช้ลมร้อนเป่าเนาะ นี่เขาเรียกว่า hot air หรือลมร้อนนะครับชื่อแปลตามตัวเลย นะครับ ก็จะประมาณนี้ เหนียวนะครับเหนียว หยอดน้ำยานะครับเดี๋ยวต้องหยอดน้ำยานะถ้าเหนียวแบบนี้นะครับ เดี๋ยวขอส่องดูแป๊บนะครับ ว่ามันติดอะไร นี่นะครับ ก็จะลำบากนิดนึงนะครับรุ่นนี้แต่เราอย่ากลัวนะครับเราอย่ากลัว เราทำไป มันก็จะมี ง่ายบ้างลำบากบ้างนะครับ ก็ปะปนกันไปนะครับ นี่กาวตรงนี้นะครับที่ของข้าวเหนียวเนี่ย นะครับเดี๋ยวเราจะแกะให้ดู นะครับตัวนี้แม้จะเคยเปลี่ยนแบตมาแล้วหรือว่าเปลี่ยนอะไรมาแล้วก็แล้วแต่นะครับ เราต้องทำด้วยความระมัดระวังเนาะ เป่าเลยนะครับ เป่าให้มัน นิ่มนิดนึง ความร้อนก็แล้วแต่ ความถนัดของแต่ละคนแต่ละท่านนะครับ อยากให้เพื่อนๆรับชมไปพร้อมกันเลย เป็นแก้วนะครับ นี่ เพราะฉะนั้นแล้ว ในการทำทุกครั้งนะครับเพื่อนๆต้อง ใจเย็นนิดนึงนะครับ ก่อนอื่นเราจะมาดูก่อนนะครับว่ามันอยู่ยังไง เนาะ แล้วเราก็แกะนะครับ ตัวนี้ต้องแกะทั้งหมดนะครับตัวนี้ต้องแกะทั้งหมด เดี๋ยวผมจะตัดขั้นตอนการขันน็อตออกนะ มาต่อนะครับแกะน็อตเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเพื่อนๆครับพี่ๆครับพี่ๆทั้งหลาย นะครับก็เหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะใช้วิธีการนี่ ง้างมาแบบนี้นะครับง้างมาทีละนิด ใจเย็นๆนะครับทำ แบบใจร่มๆนะครับ นี่ นะครับแกะไปทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับ ให้เพื่อนๆรับชมกันแบบ เต็มอิ่มจุใจกันไปเลย นี่ นะครับชิ้นนี้ก็จะหลุด นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับแกะแบตเตอรี่ออก นะครับ แกะแบตเตอรี่ออกนะครับ ขั้นตอนนี้ ถามว่าสำคัญแค่ไหน โอกาสที่เราจะซื้อแบตใหม่ให้คนอื่น ก็อยู่ที่ขั้นตอนนี้นะครับเปลี่ยนจอแถมแบตก็อยู่ที่ขั้นตอนนี้นะครับดึงช้าๆเบาๆนะครับ ดึงเสร็จแล้วนะครับก็แอบมองด้วยนะครับแอบมองด้านล่างด้วย นะครับพยายามแกะให้เป็นแบบนี้นะครับ นี่ แกะมาเป็นแบบนี้แล้วนะครับลอกแบตออก ทำตามสูตรเดิมนะครับสูตรเดิมที่ผมเคยทำไปตั้งแต่หลายๆคลิป ให้เพื่อนๆได้รับชมกันแต่นี้แบตมันแกะออกมาสวยงามตรงเป๊ะ ไม่ต้องไปแต่งอะไรมันเยอะ หน้าจอ นะครับ เราก็ลองผลักดูก่อนว่าเขา เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็มีรอยแยกอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็สบายครับแบบนี้ถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับก็ สบายครับสบาย นี่งัดมานะครับแบบนี้นะครับ มันเป็นจอที่เสียแล้วนะครับไม่ต้องอะไรเยอะแยะมากมาย นะครับนี่ แกะมา เดี๋ยวเราก็ต้องมานั่งแกะกาวตรงนี้ต่ออีกนะครับ แกะแล้วก็จะมาเป็นลักษณะแบบนี้ สิ่งที่เราเห็นอันดับแรกก็เลยคือกล้องมีกล้องหน้าฝังในจอ นะครับส่วนที่เหลือกาวตรงนี้นะครับก็ในหลายๆคลิปที่มีการแกะกาวให้ดูแล้วนะครับ ผมจะตัดขั้นตอนการแกะกาวตรงนี้ออกนะครับเพื่อจะได้ไม่เสียเวลาเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ เราก็ ทำความสะอาดเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ในการใส่จอ นะครับก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับแล้วก็เลื่อนด้านล่างลงมานะครับดูให้สนิทนะครับ แล้วก็ ใส่นี้ลงไป นะครับ ประมาณนี้ ใส่แบตเตอรี่ นะครับ แล้วก็มาเปิดเครื่องหรือชาร์จแบตนะครับชาร์จแบตรอ นะครับมารอกัน เห็นไหมครับมันก็จะติดขึ้นมานะครับ แอบไฟนิดนึงนะครับเพื่อจะได้เห็นชัดๆนี่นะครับ หลังจากนี้นะครับก็ ติดกาวตาม step ที่เรา เรียนรู้กันในหลายๆคลิป เก็บกาวฝาหลังประกอบให้เรียบร้อยนะครับ ย้อนกลับไปทำเหมือนเดิมทั้งหมด นะครับการประกอบน็อตต่างๆอะไรประมาณนี้ นะครับเพื่อนๆครับถ้าชอบถูกใจก็อย่าลืมนะครับ นี่เห็นไหมครับเครื่องติดแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ทุกช่องทางนะครับ หลังจากนี้เราก็แบตเตอรี่เขาหมดนะครับนี่อยากให้เพื่อนๆดูนะครับแบตเตอรี่เขาหมด หลังจากนี้เราก็เจอกันอีกในการซ่อมมือถือหลายๆคลิปนะครับเดี๋ยวผมก็จะจัดการ ติดกาวจอ นะครับถอดมาติดกาวจอ ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ